ไหนไหนตัวไหนตัวไหน ตัวนี้ อือกลัวไหม เฮ้ย เฮ้ย ดูดูดูตัวนี้ดูตัวนี้เฮ้ยน่ากลัวไหม กลัวไหม กลัว ไหนไหนทำหน้ากลัวทำยังไงทำหน้ากลัวทำยังไง กลัวกลัว เฮ้ย เฮ้ย ยืยยืย เฮ้อเฮ้อ ยืย กลัวกลัวตัวไหนกลัวตัวไหน กลัวตัวนี้เหรอนี่เหรอกลัวตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย ไปเดินไปดูเดินไปดูดูตัวไหนดูตัวไหน ตัวนี้ เฮ้ย
โอ้โหดูหน้ามันดิว่าหน้ามันอัปลักษณ์มาก เป็นอะไรชักเหรอ
ไปเดิน
ไฟฟ้าชักเงี้ยแปลกๆ
เดินเดินไปดู